ครับสวัสดีครับผมสทเจี๊ยบนะครับจากร้านชื่อสะดือนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมานะครับมาพบกับสถานที่มาชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ประจำของบ้านท่าแร่หมู่ที่6นะครับวันนี้ผม มาพร้อมกับคณะกรรมการศาลนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำจากทางขวามือผมก่อนนะครับท่านแรกก็คือผู้ช่วยวิสูตรกสิการครับท่านต่อมาคือพี่ประกอบนะครับเป็นกรรมการนะครับ พี่ดำนะครับเป็นผู้อยู่ บริเวณนี้นะครับแล้วก็พี่แจ้วนะครับ เดี๋ยว ขอเชิญกรรมการนะครับพาท่านผู้ชมเข้าไปชม
ครับเชิญครับเชิญครับ
ครับสำหรับ ศาลท่าแร่นะครับเป็นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านท่าแร่กับชาวพยุหะมาตลอดนะครับเอาวันนี้เดี๋ยวผมจะให้ทางพี่ดำเนี่ยนะครับ มา เล่าประวัติของ ความเป็นมาของการก่อตั้งนะครับของศาลท่าแร่เจ้าพ่อศรีเมืองนะครับเชิญพี่ดำครับ
ครับจุดการเริ่มต้นก่อนการก่อสร้างศาลเจ้าพ่อศรีเมืองมาแต่แรกก็ประมาณพ.ศ. 2508 ได้เกิด วัตภัย เสร็จแล้ว เราก็จัดพิธีการทำบุญกลางบ้านขึ้นมาพอทำบุญกลางบ้านขึ้นมาก็นิมนต์พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อกัน หลวงพ่อกันนี่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมก็นิมนต์หลวงพ่อกันมาแล้วหลวงพ่อกันก็บอกว่าเรา ในเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เราควรจะจัดพิธีทำบุญกลางบ้านกันบ้าง เพื่อเป็นการส่งเสียแล้วก็มีคุณพ่อกันก็
ครับ
จึงได้ดำริให้เดือน
จะ
4 ขึ้น 9 ค่ำของทุกปีเป็นงานประจำปีหรืองานทำบุญกลางบ้านแห่งบ้านท่าแร่ของเราคือหมู่6 นี่เอง
ครับ สำหรับพี่ดำนี่นะครับก็คือเป็นลูกชายของคนที่สร้างศาลเจ้าพ่อศรีเมืองนี่เลยนะครับ
ครับที่มีรูปอยู่ข้างหลังนะครับ
นี่นะครับ
รูปนี่ครับอยู่นี่
รูปคุณพ่อเสงี่ยมทองวิชิตนะครับ
ครับ นะครับผู้ก่อสร้าง คนเริ่มต้นเนี่ยครับ
ครับ เนี่ยฮะเป็น คุณลุงเสงี่ยมนะครับคนเก่าแก่ของที่นี่นะครับเป็นผู้ริเริ่มที่สร้างศาลเจ้าพ่อศรีเมืองนะครับ สำหรับการ จัดงานประจำปีนะครับเดี๋ยวผมให้พี่ประกอบนะครับ บรรยายนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เริ่มมายังไงนะครับมีอะไรบ้างนะครับ พี่ประกอบพูดเลยครับเชิญครับ
สำหรับการจัดงานประจำปีนะ การจัดงานประจำปีของเรานะครับซึ่งจัดมาเป็นประจำทุกๆปีนะฮะ
น้ำมันไป
เ
ก็เริ่มจาก เดือน 4นะครับ
เริ่มพอเดือน 4ขึ้น 9 ค่ำนะครับเราก็ได้เดินทางไปอาราธนาองค์รูปหล่อพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันมาเป็นประธานแล้วมีการประมูลสิ่งของนะครับเพื่อจะนำรายได้นั้นมาบูรณะ ศาลเจ้าของเรานะฮะก็บูรณะกันมาตลอดนะครับช่วงนี้นะฮะ ครับช่วงนี้เราก็ทำหลังคาบ้างแล้วก็ช่วงปีที่แล้วเราก็ได้วาดภาพมังกรทำมังกรนะครับ นะฮะก็ได้เงินจากในการประมูลสิ่งของนะครับ สำหรับชายน้ำของเรานะฮะในช่วงนี้เดือน 4ขึ้น 9 ค่ำนะครับก็จะมีทำพิธีส่งเสียประเพณีไทยนะฮะ ก็จะมีการ มีแพนะฮะลอยแม่น้ำเพื่อส่งเสีย
ครับ ครับ
ให้ชาวหมู่ 6ของเรานั้นได้อยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขนะฮะครับ
ครับสำหรับไอ้ศาลเจ้าพ่อศรีเมืองเนี่ยนะครับไม่ใช่เฉพาะชาวหมู่ 6นะครับเป็นที่นับถือของชาวตลาดพยุหะ
ทั่วเลยครับนครสวรรค์ท่าน้ำอ้อยนะฮะถึงกรุงเทพยังมาเลยครับนะกรุงเทพ
ทั่วเลยครับ ครับสำหรับ สถานที่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะมีคนสนใจจะมาเที่ยวเนี่ยจะมายังไงพี่ประกอบช่วยแนะนำแล้วก็ถ้าเกิดว่ามาเป็นหมู่คณะแล้วเนี่ยไม่มีที่พักเนี่ยสามารถจะมาพักได้ไหม
ครับในช่วงนี้นะฮะก็มีทหารนะครับมาบูรณะบึงกระดิ่งนะฮะก็ได้มาพักพิงที่นี่นะฮะตอนนี้ก็หยุดไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วถ้ามีนักท่องเที่ยวมานะฮะหรือมาเนี่ยเราก็ยินดีนะครับที่จะให้พักกันฟรีไม่คิดค่าอะไรเลยห้องน้ำมีนะฮะสะดวกมากนะครับแล้วบรรยากาศ ของที่นี่นะฮะโอ้ร่มเย็นครับนะฮะ
ครับสำหรับคนที่จะมาเนี่ยจะมาติดต่อไงพี่ประกอบได้ไหม
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ
เอางั้นนะขอเบอร์โทรนะครับ
ถ้าจะติดต่อกับผมนะครับนะ 056-341-043 ได้เลยนะครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการท่านผู้ช่วยวิสูตรนะครับคณะกรรมการท่านประกอบนะครับสำหรับผมนะครับวันนี้ผมพาเที่ยวที่นี่นะครับเดี๋ยวติดตามต่อๆไปนะครับกับโครงการพยุหะหน้าแวะนะครับของ
ครับ ครับครับ
การท่องเที่ยวของพยุหะนะครับตลาดริมน้ำนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้โห